ใช่ไหมหัวงูนะ โอ้แต่พูดถึงน้อง Grace นะครับผมตลอดเวลาที่ผ่านมาบนเวทีเดอะสตาร์นะฮะน้องสาวคนนี้นะครับโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมาโดยตลอดจริงๆครับแต่เธอก็ใช้ความพยายามอย่างถึงที่สุดเพื่อที่จะยืนอยู่บนเวทีเดอะสตาร์ให้ได้ครับเราไปดูกันครับว่าสาวน้อยวัยสิบเจ็ดคนนี้ได้ผ่านอะไรมาบ้างครับ
ร้องไปเหนื่อยไปเป็นอะไร ไหนบอกว่าซ้อมแล้วก็แข็งแรงจะว่าไปแล้วไม่อยากจะพูดอะไรมากไปกว่านี้แต่สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือว่าหนูควรจะหาทางตัวเองได้แล้วล่ะ มันเป็นหนทางสุดท้ายแล้ว แล้วมันก็น่าจะเหนื่อยพอสักทีละ กับสิ่งที่ทำมาคุณสวยจริงๆเหมาะกับการไปประกวดนางงามจริงๆไปเป็นนางเอกอย่าร้องเพลงชีวิตนี้ คุณบอกว่าวันนี้ทำเต็มที่มันมากๆเลย มันอยู่คนเดียว คนอื่นเขาไม่ได้มันด้วยคนอื่นเขาไม่ได้สนุกด้วยความพยายามเนี่ยถ้าให้คะแนนเนี่ยหนึ่งร้อยออกไปแต่ถ้าร้องเนี่ยศูนย์ เราพยายามไม่ใช่ว่าดิฉันมีอคติใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าเราให้โอกาสแล้วเราก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าบางครั้งเราต้องยอมรับตัวเราเองว่า มันทำได้แค่นี้ค่ะ มันไม่สามารถจะทำได้อีกแล้วเราพยายามแล้วเรายื่นโอกาสให้คุณแล้วค่ะขอย้ำแต่คุณทำได้แค่นี้ศักยภาพคุณมีแค่นี้จริงๆ
Grace มีอะไรจะบอกกับคนไทยทั้งประเทศไหมครับ
ก็ดีใจค่ะที่ได้มายืนอยู่บนเวทีเดอะสตาร์ค่ะ เพราะว่า แค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่แบบ ชอบร้องเพลงในห้องน้ำนะคะ <laughs> ก็ ไม่ได้ร้องเพลงเก่งอะไร แต่ว่า อยากให้ทุกๆคน ถ้าถ้าคุณมีความฝันนะคะ ก็ สู้ต่อไปค่ะ แล้วเกดก็เป็นอีกคนนึงค่ะ เกดจะสู้ต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้ ความฝันจะยังไม่เป็นจริง แต่ว่าสักวันหนึ่ง ความฝันหนูต้องเป็นจริงให้ได้ค่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งครับที่คอยอยู่เคียงข้างเธอมาโดยตลอดเธอคนนี้จะมีความสุขมากกว่าเมื่อเห็น ผู้หญิงที่ยืนข้างผมยิ้มจะเสียใจมากกว่าเมื่อเห็น Grace ร้องไห้ และ จะมีอ้อมกอดที่อบอุ่นให้กับ Grace เสมอคุณแม่ของ Grace ครับ
ขอบคุณ กรรมการทั้งสามท่าน ขอบคุณจากใจจริงค่ะ ที่ คอมเมนต์ทุกๆคำ ให้น้อง ได้ต่อสู้และให้น้อง ได้มีบทเรียนต่างๆขอบคุณแววตาที่เมตตาจริงๆจากสายตาที่ส่งมาเป็นสายตาของครูจริงๆค่ะ สิ่งที่น้องเกดอยากจะให้ทุกคนเห็นตอนนี้ไม่ใช่แปดคนที่ลูกบอกว่ามีแปดคนที่รักลูก แม่อยากจะให้ลูกดู ว่ามีอีกหลายคนมากมายที่รักลูกช่วยยืนหน่อยค่ะ
ประทับใจมากวันนั้นทุกคนยืนปรบมือให้โอ้โหสุดยอดจริงฮะ
อืม ครับ
นี่คือคุณค่าของคำว่าความพยายามครับผม
อืม
แหมแล้ววันนี้ครับเราจะได้พูดคุยกับเธอแน่นอนครับจะได้รู้จักเธอมากขึ้นหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเธอแรงหรือเปล่าเธอเป็นยังไงกันแน่เราจะได้พูดคุยกับเธออย่างเต็มอิ่มแน่นอน
ครับ ครับ
ขอ เอส เอ็ม เอส เลยครับ
ถามเลยดีกว่านะครับ เอส เอ็ม เอส ประเด็นเด็ดประจำวันนี้นะครับ ถามว่าคุณอยากฝากบอกอะไรกับน้อง Grace นะครับนวกชมนนะครับ พิมพ์ เอฟ เอฟ เว้นวรรคตามด้วยข้อความครับ กดส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ เยอะๆด่วนๆนะครับ
หน้าตาแบบว่าเหมือนมีคำพูดจะมอบให้
ทำไม
Grace แล้ว
ถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็อยากจะบอก Grace ตอนที่จะไปทะเลเท่านั้นแหละ
เหรอครับว่า
ห่วงยางไม่รู้เป็นของใคร แต่ว่าห่วงใยเป็นของพี่นะจ๊ะ
โอ้โห เพื่อนเป๊กเป็นมนัสใช่ไหมเนี่ย
ฮะถูกต้องเป็นรุ่นพี่มันเลย
เรื่องนี้ใช่ไหม
สุกุหลาเขาเล่นอย่างนี้แหละ
มีหน้านะแรงเลยแรงเลยเอาล่ะช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกับ Grace นวกชมนชื้นครองธรรมผู้เข้าแข่งขันหมายเลขเจ็ดจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีหกสักครู่เดียวคุยกัน Frank Frank